คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคายพฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนเด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายพ่อแม่มึงไปชมคลิปกันเลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ในช่อง MT on Tour นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ ของผมนะครับที่ได้ซื้อมาใหม่ก็ที่จริงก็ซื้อมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ
Nope.
ก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าลมมันแรงนะครับดูเราอยู่ ที่หนองนะครับหนองสองห้องอำเภอของเรานะครับผม
Okay.
วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถนะครับที่ผมใช้ ในปัจจุบันเลยใช้ขับไปทำงาน ขนของขนอะไรนะครับขนเด็กก็ว่ากันไป นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถให้ดูนะครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับคันนี้ก็คือผมซื้อมาในราคา 500,000 บาทนะครับผม
Oh my God!
500,000 บาทนะครับผมรวมของแต่งแล้วเป็นรถราคามือสองนะครับผมก็เพิ่งออกได้ไม่กี่เดือนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอะไรหรือของแต่งกันเลยนะครับว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยครับผม โอเคนะครับนี่ก็เป็นอะไรแต่งหนึ่งชิ้นนะครับที่ติดมากับตัวรถของผมเลยนะครับย้ำว่ารถคันนี้เป็นมือสองนะครับในราคา
Nope.
500,000 บาทนะครับผมรวมของแต่งมาแล้วนะครับผมเรามาดูที่ตัวแม็กก่อนนะครับผมแม็กเป็นแม็ก กี่ก้านวัน1 2 4 6 ก้านนะครับผมเป็นแม็ก6ก้าน แล้วก็มีกรอบของเมมโบนะครับเป็นกรอบเฉยๆไม่ใช่ปั๊มนะครับ ลองมาดูใกล้ๆครับ เป็นล้อแม็ก6ก้านนะครับสีน้ำตาลมี เลเซอร์เขียนว่าอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้ แล้วก็มี กรอบนะครับไม่ใช่ปั๊มตัวจริงนะครับเป็นกรอบปั๊มเมมโบนะครับแล้วก็มียาง ใหญ่นะครับที่จริงยางที่ติดมากับรถก็เป็นยางเล็กนะครับผมบอกก่อนนะครับผมว่ารถของผมนะครับเป็นรุ่น
Nope.
Toyota Revo
Wow.
ปี 2016 เครื่องดีเซล 2.4 นะครับผมเครื่องตัวนี้เลย นะครับผม ก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ภายในเครื่องก่อนนะครับ ภายในกระโปรงเครื่องว่า
Okay.
เครื่องเดิมๆนะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไร นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
2,000 years later.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันเลยว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลย โอ้ฝากระโปรง หนักมาก
Nope.
นะครับผมเรามาดูใกล้ๆเลยนะครับผมเป็นเครื่องเดิมๆนะครับผมใช้งานปกตินะครับผมไม่ได้แต่งเครื่องอะไรเพราะว่าไม่มีเงินแต่งนะครับผมเดิมๆหมดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะครับ ตามมาเลยครับผม โอเคเรามาดูภายในในส่วนภายในนะครับผมก็จะเป็นแบบ ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผมนะมีตัวนั้นที่แต่งนะครับ เป็นไหน ป้ายไทเทพรบนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบเดิมๆเลย ปี 2016 อันนี้เป็นเกียร์นะครับ เป็นพวงมาลัยเขาน่าจะรู้แล้วแหละ อันนี้ข้างในก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเป็นแคป แบบเดิมๆนะครับผมไม่มีอะไร ไป โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่าสมัยก่อนในบ้านผมแทบไม่มีอะไรนะครับ กัดฟันสู้สู้ทุกอย่างทำทุกอย่าง แต่ก่อนผมก็ไปเป็นรปภ.นะครับ ไปทำงานในห้างเป็น เขาเรียกว่าฝ่ายสต็อกสินค้าแบก กล่องสินค้าพวก พัดลมพวกอะไรนี่นะครับ เป็นรปภ.ผมก็สู้ชีวิตมาตั้งแต่ผมเรียนจบปริญญาตรีเลยนะครับผมหรือไม่ในช่วงที่ปิดเทอม ผมก็ไปหางานทำตลอดนะครับ ผมไม่เคยว่างนะครับ จบปริญญาตรีมาก็4 ปีนะครับ กว่าจะมี เจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถ มือสองนะครับ ผมก็คงไม่มีปัญญาออกมือหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ดาวมานะครับ ไม่ได้ซื้อสดมานะครับ เพราะว่าผมก็เป็นหนี้อีกแล้วนะครับ ก็ต้องหาเงินใช้หนี้นะครับ ถามว่าการออกมือหนึ่งกับมือสอง ดีแตกต่างกันนะครับ มือสองก็จะประหยัดเงินเราไปเยอะนะครับ ก็ใช้งาน ก็เลือกให้ดีนะครับ พูดง่ายๆก็เลือกรถให้ดี ก็มือสองก็จะประหยัดเงินเราไปอีกตั้งเยอะนะครับ อีกตั้งเป็นแสนสองแสนสามแสนนั่นแหละครับ ก็ผ่อนน้อยลงนะครับ ดูให้ดีนะครับ ผมมือหนึ่งก็จะได้รถที่ใหม่กว่านะครับ ดีกว่ามือสองนะครับ เราก็เอาเท่าที่เรา ไหวนะครับ ผมเท่าที่เราสู้ชีวิตได้นะครับ ผมอันนี้ก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของผมนะครับ ผมก็ทำตั้งหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ตัดต่อภาพ ตัดต่อวิดีโอขายของออนไลน์ นะครับผมแล้วผมก็มีงานประจำด้วยนะครับ ผมก็กัดฟันสู้ทุกอย่าง ก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ MT on Tour เป็นกำลังใจให้ผมด้วย รายได้มันก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ คนดูก็ยังน้อยอยู่ยังไม่ครบ ชั่วโมงนะครับ ต้องครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะเปิดรายได้ได้ก็ฝากไว้ด้วยครับ เพราะว่ารายได้อาจจะเอามา ช่วยเหลือผู้คนนะครับ ที่เขาลำบาก ผมก็ลำบากนะ คิดว่า ก็เอามาช่วยเหลือผู้คนนะครับ ที่เขาไม่มีเงินแล้วก็เอามาผ่อนรถคันนี้แหละนะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้ ก็อยากให้ทุกคนได้สู้ชีวิตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในยุคที่ ลุงยังอยู่นะครับ
โยบายไงแล้วไอ้บ้าบ้าบ้า
ลุงก็ยังไม่ไปไหนเมื่อไรจะไปไม่รู้วันนี้ก็ครบ7 ปีแล้ว นะครับ ใครอยากให้ลุงไปก็ยกมือขึ้นนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ ผมก็พูดหยอกกันไปนะครับ ผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่ทำคลิป YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านเลยนะครับ สู้ต่อไปนะครับ เราอาจจะมีสักวันหนึ่งที่เราจะ ประสบผลสำเร็จในชีวิต ตอนนี้ผมก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ผมก็ยังเป็นหนี้อยู่อีกตั้งเยอะนะครับ ผม ก็ยัง ต่อสู้เหมือนกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเพื่อไปสู่จุดหมายของทุกคนได้นะครับ ผมฝาก เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ โอเค เราคงหมดเวลากันแล้วนานแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไป